ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนบุญค่ะ ค่ะนบุญนี่เพิ่นก็นั่งอยู่หน้าบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นสิฝันจังใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนบุญพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะนบุญสวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนบุญเนาะค่ะนบุญนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นงูบ่นบุญบ่
เออฝันไปเก็บเห็ด
ค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดก็ฟังนำกันค่ะ
นั่งเก็บ นั่งเก็บเห็ดอยู่ เขี่ยเห็ดพอน่ะ
ค่ะ
วานนี้ยินเสียงขวขาขวขามาทางหลัง งูสองตัวมันพันกันมาทางหลัง
อืม
มา โคโบขึ้นทางหน้า งูสองตัว
ค่ะ
ก็เลยเอาตีนเหยียบ เหยียบทีเดียวถือสองตัว
โอ้
บนบ่ตีน
เอาตีนเหยียบเลย
เอาตีนเหยียบไปถือทั้งสองตัว เหยียบถือข้อมัน
อืม ค่ะ
บ้านนี้ บ้านงัวว่าสิไปเอามีด ตัวนึงพัดรวยออกไป
ค่ะ
ม้วนออกไป ก็พอดีซ่าได้มีดท่าน บ้านนี้ บ้านสิฟันตัวเหยียบไว้ บ้านนี้ตัวมันรวยมันเลื่อยออกไปนั่นมันก็กลับเข้ามาหาหมู่มันอีก
กลับเข้ามาคือเก่า
มาเอาหัวกายตีนไว้
โอ
สิ้ฟันก็ฟันบ่ได้ย่านตีนขาด
เพราะว่างูเพิ่นกายหัวใบตีนเฮาอยู่
เออกายอยู่เทิงตัวนึงอยู่เทิงตัวนึงอยู่ลุ่ม
อืม ค่ะ
กับฟันกับพอดีขาดทั้งงูทั้งตีน
โอ้ น่ะบนไปหยังจังได้เห็นงู
ไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ดเด้เนาะ
ไปเก็บเห็ด
อืม
เก็บเห็ดก็จริงเป็นคือจังดอนจะปูนี่มีแตะกงย่างใหญ่ๆ
มันเหมือนว่าอยู่ในดอนเจ้าปู่
คือจังดอนจะปูนี่ มัน ก็เลยทกตีนออก บ้านนี้มันก็เลื่อยไปหาหมูมันสองตัวทั้งสองตัว งูมันบ่ฮู้ว่างูหยัง
ค่ะ
มัน
บ่จักว่างูหยังเลย
มันเป็นสีดำๆนะ
แต่ว่าหันตัวใหญ่บ่
ใหญ่ งูยาว
อื
ยาวใหญ่อยู่
ม เทิงใหญ่เทิงยาว แต่ว่าน่ะวนไปเก็บเห็ดกับไผบาดนี้ค่ะ
ไปก็จะไปผู้เดียวนี่แหละ
ไปผู้เดียว
บ้าน
บาดนี้เฮ็ดได้บ่ไปเก็บนั่นคุณน่ะบน
ได้อยู่ เฮ็ดก็ได้
งูก็เห็นเห็ดก็ได้
บ้าน บ้านนี้ก็เรียกว่า เป็นงูเจ้าที่บ่ ว่า
หรือว่างูเจ้าที่เนาะ
คิดหน้าในความฝัน
ค่ะ
หรืองูอีปูว่าถ้างูอีปู ขอเฮ็ดได้เด้ออีปูเอ้ยว่า
อ๋อ ค่ะ
บ้านนี้ ก็แนมหน้าเขาก็บ่อยู่งูบ่หนีเลย
แนมนาอยู่ แนมนึกทั้งสองตนบ่
เออเฮียงกันแนมหน้าเขา
โอ้เพิ่นยกคอแนมเบิ่ง
ยกข้อขึ้นยกบ่สูงหรอกยกตกซ้ำ
อ๋อ
มันก็เลยว่า ถ้ามันงูอีปูเฮ็ดเลขให้เบิ่งในหน้าอีปูอ่ะมันก็พันกันนะมันเกี่ยวเข้าหากัน
อืม ค่ะ
เกี่ยวเข้ากันบัดเบิ่งคักๆคือจังเลขหาเบิ่งคือจังเลขเกตจังซี่นะ
อืม
มันคับคายคับคา บ่ของงูมันยาวมันเทิงเร็วเทิงอย่างนี้
ค่ะ
โอ้ยถ้าเฮ็ด จะเฮ็ดแนวไหนเฮ็ดแนวนี้ก็
จังได้ต่อนะบน
บ้านก็เฮ็ดเลขให้เบิ่งให้หน้าก็พันกันลุมอุ้มลุมอุ้มเบิ่งคักๆคือจังเลขห้าเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาคือเลขเจ็ด โอ้ยก็เลยว่าถ้าแนวนี้เฮ็ดเองอันแปลเอาเองก็ได้ว่าก็ถอยออกมา
อืม
ออกจากกันมัน ยกข้อแนมหน้าเฮา
เพิ่นถอยบ่
เออถอยออกจากกัน
โอ้ถอยออกจากกันแต่กี้มันอยู่ไกลนะบนบ่
อืม บ่ก็บ่ใกล้หรอกก็ซ้ำนี่ซ้ำนี่ละพวกตัวนี้ละ
อืมค่ะ
ก็นั่งนั่งเลยบ่ได้ยืนเลย
อ๋อ
นั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่ง
อืมนั่ง บ้านนี้ถอยออกจากกันถึงยกหัวใส่เฮา เรียกว่าจังสิก็แปลเองก็เป็นว่าก็ถอยออกไปมันยกข้อบ่เฮา
เพิ่นส่ายหัวบ่นะบน
บ่นิ่ง
นิ่งทั้งสองตัว
อืมนิ่ง มันก็เลยว่า
โอ้
โอ้ยฉันขอเฮ็ดแนวไปก็เก็บเฮ็ดไปเฮ็ดได้ไปเต็มกระตา
โอ้
แก้เสื้อใส่อีกบัดนี้
เห็ดนั่นเป็นเห็ดหยังนะบน
เฮ็ดผอ
โอ้เป็นเห็ดพอ
อืม
อุ้ยจนเดือกระตาพุ่น
อืมแก้เสื้อใส่เอง
อืม
บ้านเพิ่นอัน ก็เลยว่าโอ้ย ฉันขอเฮ็ดได้เด้ออีปู่ซั่นเว้าแล้วก็เก็บเฮ็ดงอกมาบ่เห็นซ้ำ
โอ้สงสัยสิเป็นงูเจ้าที่เนาะ
อืมงูอีปู่น่ะคือ
งูเจ้าที่ งูอีปู
งูเจ้าปู่
เขาว่างูเจ้าปูเป็นเจ้าที่เนาะ
อืม
เจ้าที่ร่อนเจ้าปูอยู่หัน
ว่ามันดอนเจ้าปู่นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ามันบ่ฮู้ว่ามันจะอยู่ไสอยู่วางใดนี่
แต่ว่าหัน ในความคิดในฝันนั่นว่าดอนเจ้าปู
มันเป็นดอนเจ้าปู่น่ะมันมีกกยางบักใหญ่เป็นแถวไปเลยนะ
เป็นพวกย่างใหญ่บ่นะบนบ่
อืมมีแต่กกยางใหญ่ๆแปลนอยู่
แต่ว่าทั้งพื้นแปลนบ่ ทั้งเทิงหันมีแต่ต้นไม้ใหญ่
อืมมีแต่ต้นไม้ใหญ่
โอ้ค่ะ
ก็บ่แม่นป่าทึบป่าธรรมดาเฮานี่ล่ะ
อืมเป็นป่าธรรมดา
อืม
แต่ว่านะบนนี่ไปคนเดียวไปเก็บเห็ด
อืม
เป็นเห็ดดอกแดงหรือเห็ดปวกนะบน
เห็ดผอเห็ดกลมๆอืม
เห็ดเพาะ บ่ได้เป็นเห็ดรวมเป็นแต่เห็ดเพาะ
อืมได้แต่เห็ดผอจังว่า
อืม
เคลียร์ไปซะได้แฮ่งหลายไปเรื่อยเคลียร์ซะได้แฮ่งหลายไปเรื่อย
เหลือกระตาจนได้เอาเสือใส่
แก้เสื้อใส่จังว่า
โอ้ค่ะนะบนสิตีเป็นตัวเลขตัวใดนะบน
577
5775นี่เป็นหยังนะบน
ตีน ตีนเพราะว่าตีนเหยียบไว้
ตีน ค่ะ ตีนนี่เป็นห้าเจ็ดนี่ก็เป็นงูสันบ่
อืม งู
งูสองตัว
สองตัว อืม
77 577งูสองตัวนี้ เป็น52จังสี่ก็สิบ่แม่นบ่นะบนเพราะว่างูมันเป็น
บ่ อืมงูเป็นเจ็ดอืม
เจ็ด แต่มันมีสองตัวได้บ่เนี่ยบน
อืม สองตัวก็เบิ้ลเลยนะ77ทีละ
77เลย
อืม
โอ้ แต่สามตัวนี้577
อืมเพราะว่ามันเหยียบทีเดียวถูกสองตัว
โอ้ เหยียบเทื่อเดียวถือกสอง
อืม
บ่กัดบ่หยัง
บ่ตีงซ้ำ
บ่ติงซ้ำ
อืม
โอ้
ฮ้อนว่าสิเอามีดมาฟันจังรวยออกไปตัวหนึ่งจังเลื่อยออก ถอดคอออกไปตัวหนึ่ง
แต่ว่าน่ะบนเคยฝันเห็นงูบ่
เคย สะพานเห็นงูยันไว้ตีเป็นเจ็ดโลด
โอ
บ่ได้ตีแนวอื่นเลย
้ เป๊ะแม่นบอกกันฝันเห็นงูโอ้ตีเป็นเจ็ดถ้าฝันเห็นงูเนาะ
เป๊ะ อืม
ค่ะ ค่ะตัวเลขของนบนเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นงูเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาตีนเหยียบงูเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็ห้า ห้านี่ก็ตีเป็นจีนตีนเนาะ
อืมตีนเฮานี่ละ
ค่ะ77นี่ก็คืองูสองตัวเนาะ
งูสองตัว
ค่ะ77เพิ่นว่าค่ะ ค่ะเรื่องเล่าความฝันของนบนก็มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ฝันซ้ำนี่
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของนบนเนาะค่ะ ค่ะนบนนี่เพิ่นฝันค่ะเพิ่นฝันเห็นงูค่ะเพิ่นไปเก็บเห็ดเพาะเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นก็ฝันเห็นงูสองตัวค่ะเลื่อยมาเนาะค่ะมา นบนเพิ่นเหยียบค่ะเหยียบงูตัวหนึ่งกับโบตีงอยู่เพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะตัวเลขเพิ่นก็ตีจากฝันเนาะค่ะ577 5นี่ก็คือเป็นตีนของเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ77นี่ก็เป็นงูค่ะงูเพิ่นตีเป็น7เนาะค่ะ77เพราะว่างูสองตัวเนาะค่ะ ค่ะวันที่1กรกฎาคมพศ2568ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของนบุญเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ